เห็นท้องฟ้าเห็นมังกร แล้วก็เป็นมังกรสองตัวด้วยนะ สื่อแบบคนนี้ก็เป็นมังกร อันนี้ก็เป็นมังกร แล้วก็กำลังต่อสู้อยู่บนท้องฟ้าที่แบบเป็นยุทธจักรเป็นยุทธภพที่กำลังแบบประลองกันอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หนึ่งพันวันนะครับ ลืมใส่แว่นอีกแล้ว <laughs> กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ Documentary แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part หนึ่ง อี พี ที่สองนะครับ ไม่ใช่อีกครั้งดิกลับมาแล้ว ตำนานกระบี่เย้ยจันทรา นี่เป็นอะไรที่คิดถึงนะ กับการที่จะได้เห็นเขามาลำกระบี่กระบองกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> จะเป็นยังไงนั้นนะครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับ ใครที่ยังไม่ดูนะครับ มาเรียนรู้และดูไปพร้อมๆกับผมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้ยภูเก็ต ผมเสียดายมากเลยนะ ที่ผมไปภูเก็ตก่อนที่ผมจะอิน แล้วก็รู้สึกอยากที่จะต้องแบบไปตามหาไปตามดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปก็คงได้แบบไปถ่ายรูป แบบไปเช็คอินอะไรที่แถวๆนี้ละ อี พี ที่แล้วหลายคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเพลงกีดกั้นน่ะที่พี่หนึ่งเห็นหรือว่าที่คุณหนึ่งเห็นน่ะคุณโอมเป็นโปรดิวเซอร์เพลงกีดกั้น เราก็เลยแบบอ่าหลังจากนั้นผมฟังเพลงกีดกั้นผมไม่ได้ยินเสียงบิลกินอีกเลย <laughs> เวลาเราฟังเราจะได้ยินแบบเป็นเสียงเป็นสำเนียงเป็นภาษาของพี่โอมค็อกเทล เราเข้าใจแล้วทำไมมันแบบว่ามันดีได้ขนาดนั้น เป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวนะ ชอบมาก อันนี้เป็นศาลเจ้านะ อยู่ตรงไหนของภูเก็ตก็ไม่รู้ไม่เคยดูเลย ไม่เคย
โทษของคนทรยศคือต้องตายเท่านั้น จงรับผลกรรมของเจ้าซะ
Cut อีก take หนึ่งมันยังเท่ไม่พอ คือมันคือเหมือนพลังมันน้อยไป มันต้องเป็น
อ่า
feel แบบ
พี่บอส
พื้นที่นี้มีแค่เราสองคนแล้วเสียงแม่งต้องก้องกังวานมาก โทษของคนทรยศ คือโอ้โหมันต้องแบบแสดงว่าเมื่อกี้แบบ
โอ้โห
โทษของคนทรยศ
พี่บอสเก่งอ่ะพี่บอสเก่งมากเนี่ยคือเขาเห็นภาพทุกอย่างหมดแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่ภาพที่อยู่ในบทไม่ใช่ภาพแค่ตอนแสดงมุมมองของผู้กำกับหลายๆคนที่แบบว่าเก่งๆนะผมคิดว่าต้องเป็นแบบนี้ก็คือว่าเขามองเห็นภาพหลังจากที่ผลงานมัน on air ไปแล้วอะมองเห็นว่าหนังมันจะดำเนินไปยังไงแล้วมันมีฉากไหนแล้วน้ำเสียงการแสดงออกเป็นอะไรยังไงคือเขาเห็นเป็นซีนนั้นออกมาแล้วแบบ final แล้วอะเพราะนั้นตอนถ่ายเนี่ยมันต้องต้องได้แบบนั้นมันถึงจะได้แบบเป็นซีนที่เขาอยากได้จริงแล้วมันก็ออกมา ดี
มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะ
โทษของคนทรยศ
การแบบบิวนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ตายสถานเดียวเท่านั้น จงรับผลกรรมของเจ้าซะ
เยอะนะ อ่า โอ้อันนี้ดีให้เห็นท้องฟ้า ให้มีความแบบว่าต่อสู้กับเย้ยจันทรานิดนึงนะ ถึงแม้จันทราจะ
เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
ยังมองเห็นไม่ชัดในตอนกลางวัน
เป็นซีนที่ต้องเข้าแบบต้องเข้า character เป็น
เห็นมังกรนะ เห็นท้องฟ้า เห็นมังกร แล้วก็เป็นมังกรสองตัวด้วยนะ สื่อแบบคนนี้ก็เป็นมังกร อันนี้ก็เป็นมังกร แล้วก็กำลังต่อสู้อยู่บนท้องฟ้าที่แบบเป็นยุทธจักร เป็นยุทธภพที่กำลังแบบประลองกันอะไรอย่างเงี้ย ดี ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าบังเอิญหรือว่ายังไง หรือว่าศาลเจ้ามันนี้มีมังกรอยู่แล้วแต่แรกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้พี่บอสบีเป็นไงบ้างบีว่าอะไรบ้าง
พี่บอสก็บีบ
เอ้า
พี่บอสก็บีบแบบว่าให้แบบ
เดินมาแกล้งน้องนิดนึงอะเนาะ
เท่กว่านี้แบบว่าต้องเชิดหน้าอะไรก็
แล้วทำได้ไหม
ก็ก็ค่อยๆปรับตัวก็ทำได้
แล้วโอ้ยโอ้ยเป็นไง เล่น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 คู่กันวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุก
ในซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นละครซ้อนละครก็คือเป็นละครจีนเป็น feel เหมือนแบบกำลังภายในเป็นแบบ
เป็นหนังจีนชื่อกระบี่เย้ยจันทรา
เป็น inspiration ให้กับตัวละครทั้งสองคนก็คือเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยแล้วมันก็คือเป็นจุดเริ่มต้นด้วยของ conflict ของเรื่องนี้ทำให้มันยิงยาวจนถึงตอนจบเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นด้วยมันเลยเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่เหมือนว่า
ความทรงนักเรียนหน้าม้าเนาะ
เครือ
สมัยนั้น
มันอะมันจะมีความเกี่ยวพันกันไปหมดเลย
น้องเบลพร้อมแล้วได้เลยนะ action
มึงโตขึ้นอ่ะกูจะเป็นพระเอกแบบหยงเจี้ยนเว้ย
มันแค่เสียงดังแต่มันยังดูไม่มั่นหน้ามันยังดูไม่
มันยังไม่มั่นหน้า
ไม่ควรจะ
ชอบชอบ
เออมันต้องกัดตรงกลางเลยคือถ้าถึงขั้นออกไปยืนนี่คือมันต้องมั่นใจมากเออแต่ว่าพอออกไปยืน
เป็นซีนที่แบบว่าผมแบบอยากอยากเป็นหยงเจี้ยนแล้วก็เพื่อนก็ขำคือก็รู้สึกเก่งๆด้วยคือพวก take แรกๆยังเล่นไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ต้องต้องให้ต้องให้พี่บอสบีบเยอะกว่านี้แต่พอไปเรื่อยๆก็แบบได้มันเป็นตัวอย่างด้วย
พวกมึงโตขึ้นมีเป็นพระเอกแบบหยงเจี้ยนเลย
เหมือนกับพี่บอสบอกว่าไงนะ
ผ่านเพราะได้เห็นตัวอย่างของไอ้ภูผาที่มันเล่นเพราะมันมีความมั่นหน้า
<laughs>
ชมชมชมนี่เป็นคำชม
ไม่ง่ายนะสำหรับนักแสดงเด็กอะที่เป็นนักแสดงใหม่ด้วย แล้วก็เล่นจนเล่นออกมาได้ในมาตรฐานที่เขาต้องการเนี่ยต้องชมว่าผู้กำกับเก่งเอาแก้วขึ้นหิ้งอีกแล้วพี่บอล
คืออย่างตอนเด็กอะความสัมพันธ์ของคู่
แล้วตัวน้องก็เก่งด้วย
คือความสนิทอะมันเกิดจากการที่เพราะว่าเรามีการแลกความฝันหรือแลกทัศนคติ attitude หรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ทำให้เราได้อยู่ร่วมกันอะซึ่งจริงๆแล้วไอโอเอ๋วอะเหตุการณ์มันทำให้เราสนิทกันใช่ไหมเออแต่หลังจากนั้นนะกลายเป็นว่าเราได้เข้าไปอยู่ในชีวิตเขาอะพอเขาทำอะไรเราก็อยากทำเหมือนเขาหรือพอเวลาเราทำอะไรเขา
มีประสบการณ์ร่วมกัน
มันก็จะค่อยๆจูนกันไปเรื่อยๆซึ่งมันจูนจนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่ถ้าตามบทอะมันก็คือบอกว่าโอเอ๋วได้ได้บทไปเล่นโดยที่คุณครูเลือก
ศัตรูคำนี้ดีมาก โอ้ยอันนี้ช็อตนี้ช็อตแบบประทับใจผมเลยอะที่คือแบบ เต๋มันแบบเนี่ยอยู่หลังม่านอะแล้วก็แบบต่อสู้กับจินตนาการตัวเองอันนี้อันนี้ดีมากผมชอบมากเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะ ใน part หนึ่ง
เล่นแทนไปเลยฟังทั้งเรื่องอ่ะ
เออ
คือซีนนี้จริงๆค่อนข้างบอก character เลยนะเต๋อะพี่ว่า character มันค่อนข้างแบบแข็งแรงมากคือลึกๆแล้วมันเป็นคนแข็งขันมาก
อืม
คือพี่ว่ามันเซตไว้ชัดมากว่าโอเอ๋วอะคือเพื่อนที่เหมือนอยู่ข้างๆอะมึงนึกออกปะเหมือนเพื่อนที่คอย support เราอะไม่ว่าเราจะมีปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนแค่ไหนมันจะเป็นคนคนนี้ที่เราหันไปแล้วเราจะเจอแต่กลับกลายเป็นว่าการที่มันไม่บอกเพียงแค่เรื่องเล็กๆแต่มันดันเป็นเรื่องใหญ่ของเรามันเราเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นศัตรูเราเลย
อันนี้มัน deep แบบ deep มากเลยนะผมดูครั้งแรกอะผมงงแบบตัวเราเองที่ดูเราไม่ได้แบบมีประสบการณ์ร่วมขนาดนั้นมันเลยทำให้เราเกิดคำถามว่าแค่การไม่บอกมันทำให้เกิดความรู้สึกแบบอยากเป็นศัตรูขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาฟังรายละเอียดเรามาทำความเข้าใจกับตัวละครที่มันมีความรู้สึกแบบแข่งขันนะด้วยความที่เขาถูกปูมาตั้งแต่แบบในครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาต้องแข่งกับตัวเขาเองตัวพี่เขาถูกเปรียบเทียบอยู่ตลอดสังคมมันบีบบังคับให้เกิดความแข่งขันแล้วพอมันมีแบบจุดเล็กๆจากคนที่แบบสนิทมากร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาด้วยตลอดมีความลับหรือว่ามีความรู้สึกอะไรแล้วไม่ได้บอกแล้วดันเป็นสิ่งที่ตัวเองก็ต้องการเหมือนกันเนี่ยจากมุมมองของคนทั่วไปก็อาจจะมองว่าน้อยใจก็อาจจะรู้สึกแบบว่าเสียใจบ้างแหละที่เชี่ยทำไมไม่บอกกันเลยวะแล้วมีเป้าหมายเหมือนกันด้วยมีความรู้สึกจู่ๆเขาแบบอยากจะเป็นนักแสดงขึ้นมาไม่ไม่เคยบอกกันเลยไอ้นี่ก็แบบก็เพิ่งรู้สึกว่าสนุกรู้สึกว่าอยากจะเป็นตอนเล่นอันนี้ก็อยากเป็นมานานแล้วก็รู้สึกเหมือนถูกแย่งพอเรามาทำความเข้าใจแบบนี้แล้วเราก็เก็ตได้ว่า มันเป็นอย่างนี้โอ้ยชุดพีพี <laughs> โอ้ยดีแท้ แล้วอีกแล้วนะ
ช่างแม่งเหอะ กูว่าคนอย่างมึงอ่ะเดี๋ยวก็เลิกชอบ
แต่คำนี้แม่งเจ็บมากเลยนะมันดูถูกความฝัน
ตรึงตึงเลย
ของอีกคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมึงก็เลิกชอบ
เล่น วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เชี่ยเหมือนโดนดูถูกนะ
เป็นไหม
อันเนี้ย trigger เลยตั้งคำถามแบบกูศัตรูมึงแน่นอนแตกหักแหละคำนี้เป็นคำที่แรงนะเดี๋ยวมึงก็เลิกชอบ
เหนื่อย
เก่งมากวันนี้น้องเก่งมาก นั่งดูอยู่
อ๋อน่าจะไปถ่ายอันนั้นมาปะชุดของพีพีนึกออกแล้วมันน่าเป็นชุดที่อยู่ในเพลง กีดกันใช่ไหมใช่เป็นชุดที่อยู่ในซีนกีดกัน
ซีนนี้เป็นซีนที่ตั้งแต่ตอนเขียนบทอะเป็นซีนที่สำคัญมากเพราะว่าฉากนี้คิดว่าเป็นฉากแรกเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นฉากสำคัญมากที่เต๋อะเขาแบบมีความฝันที่อยากจะมาเป็นแบบเรียนนิเทศอยากจะมาเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยเลือกบทดาราพระเอกในเรื่องคือหยงเจี้ยนอะมาแต่งแล้วก็มาโชว์ในการร้องงิ้วอะไรเงี้ย
โอ้โหลูกคอ
กว่าที่บิลกินจะแสดงงิ้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนี้บิลกินต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างมากมายโดยที่ บิลกินต้องไปฝึกฝนงิ้วกับอาจารย์เม้งแล้วก็ศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติมกับครูดิวด้วยครับ
是是
โห มันยากมากเลยอะ
绽放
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 เราต้องจำแบบเนื้อจำบทจำโอ้ทำนองเก่งเว้ยน้องเอ้ย
คือจริงๆบิวกิ้นเป็นคนที่ร้องเพลงดีมากอะแต่ก็ไม่คิดว่าเออมันก็จะแบบเหมือนพอเราอยากให้ได้เยอะขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราได้อะเออแบบว่ามันไม่มัน unlimit ไปเรื่อยๆมันแบบมันไปได้อีกมันไปได้อีกมันไปได้อีกอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้ซีนมีพลังมากขึ้นอะไรเงี้ยเออเหมือนพอนั่งดูดูแล้วมันก็จะมี moment ที่พี่คิดว่าเออบทนี้มันก็แบบเหมาะกับมันจริงๆเนาะเข้าใจถึงตัวละครทั้งหลายๆประเด็นที่อยู่ในเรื่องรวมถึงก็แบบร้องเพลงได้อะไรเงี้ยมันบทเกิดมาเพื่อมันจริงๆ
เออบทเกิดมาเพื่อมันจริงๆก็เขียนจากอินไซต์อะเนาะ
มึงจะเอาอะไรจากกูอีก มึงเรียนเก่งจะตายอ่ะ ทำไมไม่ไปรอสอบรอแอดมิชชั่นวะ
ดูแล้วไม่เข้าใจเลยว่าเล่นอะไรกัน
แบบทั้งคู่เลย
โอ้
ซีนนี้ถือเป็นซีนสำคัญของ อี พี หนึ่งเลยคือเป็น
โดนดุเลยไม่เข้าใจ เล่นอะไรกัน เฮ้ย รุนแรง
ซีนที่โอเอ๋วเขาสอบไม่ติดแล้วเต๋ที่เคยด่าเขาไว้รุนแรงมากว่าแบบคนอย่างมึงสอบไม่ติดหรอกคะแนนแค่นี้อะไรเงี้ยก็มาง้อเขาซึ่งทั้งสองคนต้องแบบพกอารมณ์ที่แบบใหญ่มากๆในใจเองแล้วก็เป็นซีนที่กึ่งปะทะ
อันนี้ไม่มีนี่ในซีรีส์อ่ะตัด
โดยที่บิลกิ้งกับพีพีก็เขาก็ได้เล่นเต็มที่แล้วจนกระทั่งแบบกลับกรุงเทพอะไรกันมาแล้วก็ลองมาตัดต่อกันดูแล้วก็ผลปรากฏว่าเออจริงๆแล้วอารมณ์ยังไม่ถึงกับบทที่มันควรจะต้องเป็นอะไรเงี้ยพี่ก็เลย
โอ้โห
คุยกับพี่ยงแล้วก็
กลับมากรุงเทพแล้วตัดต่อแล้ว ยังไม่ถึงแปลว่าต้องกลับไปถ่ายใหม่แน่เลย
พี่ๆทีมงานเนี่ยก็เลยตัดสินใจกลับไป reshoot ถ่ายซีนนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ซีนนี้ออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ตรงกับอารมณ์ของเต๋กับโอเอ๋วมากที่สุดอะไรเงี้ย
น่าน แต่แต่
ฉะนั้น
ซีนนี้เดือดจริง
ทั้งตัวบิวกิ้นแล้วก็พีพีเองก็ต้องกลับมาทำการบ้านซีนนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าครั้งที่แล้วที่เราถ่ายไปอ่ะ เราเจอจุดที่ผิดพลาดยังไงบ้างแล้วก็เจอจุดไหนที่เรายังไปแตะอารมณ์นั้นยังไม่ถึงตัวละครของเต๋กับโอเอ๋วอะไรเงี้ยอย่างโอเอ๋วพา
แต่เดือดจริงซีนเนี้ยซีนนี้เดือดมากเดือดแบบอึดอัดอะคนดูดูยังรู้สึกแบบ จะทะเลาะอะไรกันขนาดนั้น
จุดที่เสียใจที่สุดไหมส่วนเต๋พาถึงจุดที่ตัวเองรู้สึกผิด
ว้า รู้สึกแย่มากโคตรรู้สึกผิดที่ไปพูดแบบนั้นเลยแล้วพอรับ
บ้านใหม่อีกครั้งโดยที่ให้ครูล่มมาช่วยซ้อมบทนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เบื่อที่จะต้องมาดูกับหน้า เบื่อที่จะต้องมาสอบใหม่อีก เบื่อที่ต้องแพ้
อะไรมือของพีพี หลังจากที่รู้ว่าสอบไม่ติดแล้ว พอเขาตามมารู้สึกว่ามันอยากได้อะไรอีก ทำไมต้องมายุ่งวุ่นวาย รู้สึกแพ้
มันสะใจมึงแล้วใช่ไหมอ่ะที่มึงสอบไม่ติดอ่ะ
แรงกว่านี้
มันสะใจมึงแล้วใช่ไหมอ่ะ
เออเออเออ
ที่มึงสอบไม่ติดอ่ะ
เออโอ้โหอันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละถึงเลย เป็นแบบ นี่เลย
Action
อ๋อ อย่าง continue
มึงจะเอาอะไรกับกูอีก สะใจมึงแล้วใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ
ที่กูสอบไม่ติดอ่ะ
รุนแรง รุนแรงมาก
มึงเรียนเก่งจะตายอ่ะ
อ๋อ
ในตอนที่แบบไม่อยากจะได้ค่อย
อันนี้รุนแรงมาก ฉากเมื่อกี้คือรุนแรงกว่าในซีรีส์อีกนะ อะไรบิวกินร้องไห้แล้ว โอ้ตาย เป็นนักแสดงที่มัน สุดจริงๆ
จะไปไหนอ่ะ
มึงอย่ามายุ่งกับกู
พยายามเข้มแข็งเอาไว้
อ๋อ
พยายามเข้มแข็งเอาไว้เล่น contrast เล่น contrast
โอ้ โอ้เล่นไปบิ้วไป โอ้สุดสุดเกิน แล้วมีสมาธิได้ไงวะน่ะเก่งมากอะเก่งมากอะเล่นไปบิ้วไปคือมีเสียงเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมโอ้พี่บอยยัง พี่บอยยังเศร้าเลยอะดูสายตาเลย
สำหรับพีนะความยากคือ
โอ้โห เอาดิเล่นจนพูดกับอินได้อะ
ไม่ใช่ ตอนที่มาเคลียร์กันแต่ความยากคือ ตอนที่เป็นทางที่เดินมาจากโรงเรียนกวดวิชาครับแล้วทะลุมาเป็นศาลเจ้าแล้วตรงนั้นอ่ะคือมันมันแคบมากแล้วมันคือพี่หายใจไม่ออกคือพี่ไม่ชอบที่แคบด้วยอีกอย่างหนึ่ง
จริงๆสิ่งที่ยากสำหรับผมมันคือ dynamic ครับหมายความว่ามันจะต้อง ด้วยความที่แต่ละซีนเนี่ยมันถ่ายคนละวัน บางที่เนี่ยคือโลเดียวกันคนละวันบางที่เนี่ยคนละโลคนละวันมันเลยเหมือนกับว่าการที่เราจะต้องมาเล่นซีนที่มันเป็นซีนสำคัญแล้วมันต่อกัน
เออ
แล้วมันเป็น emotion ที่ต่อกันหมดเลย
เออ
มันเลยรู้สึกว่า สิ่งที่ยากคือคือ detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้มั้งที่
ทำทุกอย่างให้มัน ให้มัน continue อะ
ที่มันทำให้แต่ละซีนที่ถ่ายแยกกันมาต่อกันแล้วมันทำให้มันดู smooth ครับ
เออ
อันนี้เห็น
เก่งนะ
อันนี้เห็นหน้าแคบทั้งคู่เลยนะก็คือถ้าเล่นก็เล่นไปเลย ลองเล่นดูค่ะลองเล่นดู
อยากขอโทษ สำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมาเลย
มันมันดูเหมือนแบบมันดูยอมตั้งแต่แรกอะข้างในอะต้องแข็งแรงแต่วิธีการต้องไม่แข็งต้องต้องต้องใจเย็นต้องนิ่งมันเป็นแค่วิธีการเฉยๆแต่ว่ากลายเป็นว่าข้างในมึงอะยอมไปด้วยพี่ก็ยังรู้สึกว่าแม่งข้างในต้องรู้สึกเยอะกว่านี้
ดีมากเลย
ยังยังไม่พอ
ชอบมากเลย
ไม่พอกับเรื่องราวที่ผ่านมาผ่านมานานมากอะเออแต่ว่ามันมีอะไรที่รู้สึกนะเออ
บอลแม่งเก่งอะโอ้พี่บอลตาแดงมาแล้วอะโอ้โห
ก็ซีนนี้เป็นซีนที่พี่ reshoot คือครั้งที่แล้วมันแบบภาพรวมของ
ดีชูดด้วย
อี พี หนึ่งมันยังแบบยังไม่ peak อะไรเงี้ยเออก็เลยตัดสินใจมาถ่ายซีนนี้ใหม่โดยการแบบปรับบทอะไรให้มันเข้าใจง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยอืมก็ดีใจที่ผ่านมันไปได้รู้สึกว่าเห็นความทุ่มเทของน้องที่แบบอยากจะทำมันให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็ก็เห็นว่าแบบทำการบ้านมากขึ้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็แล้วมันก็ออกมาดีจริงๆนะเออมันก็ออกมาดีขึ้นมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ดูลึกซึ้งมากขึ้นตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ยเออ
ถ้าไม่ถึงมาตรฐานก็ต้องรีชูดอะเนาะ เออ อืมเยี่ยมเยี่ยมเลยจากศัตรูกลายเป็นเพื่อนแล้วว้าวจากศัตรูกลายเป็นเพื่อนแล้วมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นเข้าใจเลยว่าทำไมเหล่าแบบเพนกวินหรือว่าคนที่ดูซีรีส์นี้แล้วมาดู documentary นี้แล้วบอกกับผมแทบทุกคนเลยนะบอกว่าหลังจากที่ดู documentary แล้วอะจะต้องรักแล้วก็จะต้องอินกับซีรีส์เพิ่มมากขึ้นแน่นอนและผมก็ได้คำตอบแล้วว่ามันใช่เลยอะเพราะว่าการทุ่มเทการทำงานของทั้งทุกฝ่ายอะมันแบบสุดมากถ้าไม่ได้ไม่ถึงถ่ายใหม่ทำการบ้านใหม่เอาให้ได้มันไม่ใช่แค่เพื่อแบบว่าเล่นแล้วผ่านแล้วดีแค่นั้นแต่มันต้องแบบถึงในสิ่งที่แบบมันเป็นภาพ final ในหัวมันต้องได้แบบแบบนั้นนะมันก็เลยไม่แปลกที่เขาได้รางวัลออกมาแบบเยอะมากเขาไม่ปล่อยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผ่านไปเลยเก่งมากสุดยอดเดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับใน Documentary อี พี ที่สามนะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกกันบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็มาดูกันได้ที่ LINE ที วี นะครับ Documentary แปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ก็ได้แต่ถามแต่หัวใจไม่เคยได้ตอบว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน